เอาล่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cutemachu อีกเช่นเคยก็คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแนวทางนะแนวทางในการเล่นอีเวนต์ กันดั้มแดงแบบ challenge ละกันก็ สิ่งแรกที่ผมอยากจะแนะนำนะสำหรับอีเวนต์กันดั้มแดงแบบ challenge นะ ก็คือไหวเท่าไหนเท่านั้นครับไม่ต้องไปฝืนนะกันดั้มเข้าตรงนี้นะมันเข้าตรงนี้นะครับ อ่านี่ผมถึงชั้นที่ ยี่สิบแล้วแหละแต่ผมไม่อยากฝืนตัวเองนะคือ หลังชั้นสิบสองไปนะครับมันชั้นสิบสองเนี่ยมันสุดตรงนี้แล้วคือรางวัลเนี่ยมันจะสุดที่ตรงนี้ก็คือฉายานะหลังชั้นสิบสองไปเนี่ยจะได้เพชรห้าสิบเม็ดหมดเลยนะ ซึ่งถ้า ใครที่คิดว่าตัวไม่พร้อมจริงๆเล่นตัวละตัวละชั้นสิบสองพอนะก็เดี๋ยวผมจะค่อยๆทำทีละตัวนะ คือเวลาเราดูดูผมนะดูเอาแค่ว่ามันเดินยังไงพอครับมันจะได้มันจะได้มันจะได้รู้วิธีการเล่นนะครับ ก็เดี๋ยวเข้าไปดูทีมนะอ่ะ อันนี้มันชั้นมันชั้นยี่สิบนะชั้นยี่สิบมันต้องเล่นจัดเต็มแล้วชั้นยี่สิบมันไม่ไหวนะผมจัดทีมมาแล้วชั้นสิบสองแล้วกันที่คิดว่าตัวปั้นเนี่ยพอจะมาถึงได้นะไม่งั้นเล่นเหนื่อยนะครับไม่งั้นมันจะเล่นเหนื่อยนะอ่ะ ทีมก็หน้าตาประมาณนี้นะ ก็ ก่อนอื่นนะ double เซต้าจะเป็นต้องปลดไหมไม่นะครับในชั้นสิบสองไม่ไม่จำเป็นต้องปลดนะครับแค่ตัวธรรมดาก็สาด map ตายแล้วนะ หลักๆเนี่ยจะมี double เซต้าที่เป็นตัวสาด map ค่ากิกกี้นะครับอ่า จี พี นะเป็นตัวยิงช่วย sup นะใส่นักบิน sup มายิงสองทีก็จะดีนะครับนี่เซต้าแดงนะแปดลด defense ครับใครมี ยู อาร์ แปดลด defense ดีๆก็ใส่มาละกันนี่ผมมีเลอซีนด้วยนะ แต่ไม่ได้ใส่มาครับคือ แนะนำให้ใช้ ยู อาร์ นะเพราะว่ามันยิงไม่โดนนะครับผมแนะนำเลยนะอ่ะส่วนฝั่งนี้ก็ตามนี้นะ ก็โกเฟมปลดเวลถามว่าสำคัญขนาดนั้นไหมไม่นะครับไม่นะแต่จริงๆผมแนะนำให้มีนะเป็นไอ้นี่อีกตัวก็ได้เป็นอ้วนอีกตัวก็ได้นะผมแนะนำนะใครก็ได้ที่ศาสตร์แบบสามตัวแรกศาสตร์แบบหมดเลยแล้วตัวนี้เป็นแปะ beam นะทำไมถึงต้องเป็นแปะ beam นะเพราะว่าฟรีดอมเนี่ย อ่ามาแปะ beam ให้ฝั่งนี้คือไซโคซาคุกับ จี พี นะให้สองตัวนี้นะ ใช้ให้ได้ยิงได้ทำ damage ได้สูงสุดนะโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยแล้วก็ฟรีดอมตัวนี้ใส่คีระมาบีบัฟแมนจริงๆไม่จำเป็นต้องคีระหรอกครับใครก็ได้ครับอืมใครก็ได้ครับ ไปปรับปรับเอาละกันเป็นวิธีการเดินแบบ มันใช้ได้ทุกชั้นน่ะเพราะผมก็ใช้วิธีการเดินนี้ผ่านชั้นยี่สิบด้วยนะแต่คือแต่คือมันจะทำตามยากแล้วนะ อ่ะ ก่อนอื่นนะก็คือดูแค่ลายเดินเฉยๆนะครับด่านนี้คือดูแค่ลายเดินเฉยๆนะไปปรับใช้ตามที่มีเลยละกัน อ่ะตัวนี้แบบรูปกรวยครับเซต้า double เซต้าผมมาตรงนี้ตีตัวขวานะ อ่ะ จากนั้นนะผมจะสาด map ขึ้นไปด้านบนนะครับแบบนี้นะ จากนั้น จี พี ครับมาตรงนี้ครับตีไปที่ซาคุตัวขวานะจีควักนะตีไปเลยครับ อ่ะตามด้วยไซโคซาคุครับมาที่ตำแหน่งตรงนี้ครับแล้วก็ตีซาคุตัวนี้ไปอีกตัวหนึ่งนะ อ่ะ เสร็จแล้วก็โกเฟมหรือตัวอะไรก็ได้ครับอ่ะตีไปที่ตัวซ้ายครับเนี่ย จะเป็นอ้วนอีกตัวก็ได้นะตรงเนี้ย ให้แต่ว่ามีท่า map ก็พอครับไอโกเฟมเนี่ยไอตรงโกเฟมเนี่ยอ่ะจากนั้นครับอ้วนครับเดินขึ้นมาครับ ตีตัวขวาล่างครับ จังหวะนี้ใคร damage ไม่พออะไรก็ buff ไปเลยครับ buff ดามง damage มาสาด map ไปด้านบนครับ คือพยายามเคลียร์กิกกี้ให้เยอะแหละเพราะกิกกี้เขาตีค่อนข้างแรงนะถ้าชั้นสูงๆอ่ะ อันนี้ผมคิดว่าชั้นสิบสองเนี่ยกำลังดีนะสำหรับการที่จะเราเราที่จะมาเล่นตัวปั้นนะ ชั้นสิบสองกำลังดีครับถ้าสูงกว่านี้ผมแนะนำให้ไปใช้ ยู อาร์ มันจะไม่งั้นมันจะตีไม่โดนนะครับ คือผมบอกเลยว่ามันตีไม่โดนนะครับ ประสบการณ์ตรงเลยครับเพราะผมลองเล่นแล้วนะครับชั้นสิบสองแบบตัวปั้นนะบอกตรงๆครับว่าอย่าหาทำครับมันมันยิงไม่โดนครับอ่ะ ทีนี้ก็ฟรีดอมยิงตัวนี้เสร็จใช่ไหมเราขึ้นมาตรงนี้ครับแล้วก็ตีไปที่นี่อ่าซาคุจิควักครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันคือลุงบันเขาคงทำมาแบบว่าชั้นสิบสองอ่ะ เออตัวปั้นพอเล่นไหวอะแหละแต่ชั้นสูงกว่านั้นอ่ะอย่างน้อยคุณก็ต้องมีตัว ยู อาร์ ดีๆเล่นนะไม่งั้นมันเหนื่อยนะอ่าฟรีดอมครับมาที่ตำแหน่งตรงนี้ครับอ่าตรงนี้แล้วกันตีตัวซ้ายล่างก่อนนะ จากนั้นก็นี่มาตรงนี้ครับตีตัวบนนะตีไปเลยครับ อ่ะ เรียบร้อยแล้วก็ standby ครับอ่ะนี้ก็ standby เหมือนกันครับ อ่ะไซโคซาคุครับ standby ครับเซต้าแดงครับมาที่ตำแหน่งตรงนี้นะ ตีไปที่ไซซาคุจิควักครับอืม จากนั้นมาตรงนี้ครับ up damage ครับแล้วก็ standby มาอยู่หลังไซโคซาคุนะ ที พี ครับมาที่ตำแหน่งตรงนี้ครับมี buff อะไรก็ buff ไปเลยแล้วกันครับนี่มี buff อะไรก็ buff ไปเลยครับ standby ครับอ่ะดีโอครับมาครับ buff โล่ครับ ขวาสุด standby ครับนี่นี่มาซ้ายสุด standby เหมือนกันครับ ประมาณนี้แหละครับแล้วก็รอสวนครับ จังหวะนี้ให้เราเล่นเองไปก่อนนะเนี่ยให้เราเล่นเองเลือก skill ดีๆครับเนี่ยฟรีดอมแปะ beam นะครับเซต้าแดงแปะลด defense ครับอันนี้ก็ยิงแบบดูความแม่นยำนะเห็นไหม ร้อยเก้าสิบเจ็ดหกนะมันจะยิงโดนไหมล่ะไอ จี พี นะครับเนี่ยผมบอกเลยว่ามันยิงไม่โดนหรอกครับ เห็นไหมมันยิงไม่โดนหรอกครับเกมเนี้ย ขนาดว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันยังยิงไม่โดนเลยครับเกมดีๆแบบนี้นะครับผมจะบอกให้ครับอืมก็ไม่เป็นไรครับ แค่ให้รู้ก็พอครับว่านี่แค่ชั้นสิบสองอ่ะมันก็ยิงกันไม่โดนแล้วนะครับตัวปั้นไม่ได้ปลดเวลนะ อ่าอีกทีหนึ่งครับ อย่าไปฝืนมันละกันสำหรับใครที่ไม่มีตัวอย่าไปฝืนครับเอาแค่ชั้นสิบเงี้ยเอา part ใส่ก็พอครับอย่าไปฝืนมันนะมันยากนะครับผมส่วนตัวผมว่ามันมันยากอยู่นะชั้นสูงๆอ่ะ อ่ะ ก็จริงๆ auto แดงไปได้เลยครับนะแบบนี้ auto แดงไปได้เลยนะ auto แดงอย่างเดียวครับ เสียอย่างเดียวตรงนี้มันได้ฆ่าศัตรูทุกตัวแหละ อ่ะทีนี้หลังจากนั้นนะ ให้เรานับช่องนะครับ <coughs> นับช่อง กันดั้มแดงนะเขาตีเขาเดินได้ห้าช่องนะเนี่ยเราดูเราเช็คระยะเดินเขาครับ คือเขาตีแรงมากนะ เอ ที เค เขาสามหมื่นเก้ายังไงก็ตายครับตีเราทีเดียวยังไงก็ตายครับแล้วก็ต้องนับช่องให้มันดีนะ ก็เนี่ย เอ ที เค อ่าเขาเดินได้ห้าช่องเนี่ยแล้วก็นับดูเนี่ยเขาตีถึงนี่แล้วก็นับหนึ่งครับหนึ่งสองสามสี่ห้าครับ อ่าแล้วก็เอาไซโคซาคุครับมาตรงนี้นะ เพราะว่ากันดั้มแดงเขามาตีไม่ถึงนะ แล้วก็ standby ครับตัวอื่นก็เช่นกันครับก็ถอยลงมาครับ คือเหมือนประจำตำแหน่งเดิมแหละตำแหน่งเดิมมาแหละครับเนี่ยเพียงแค่ถอยลงมาครับเนี่ย เนี่ยถอยลงมาครับก็คือตำแหน่งเดิมทั้งนั้นครับเนี่ย ถอยลงมากี่ช่องแค่นั้นเองครับอ่า buff เลือดนะครับอ่า ที พี ครับลงมาตรงนี้ standby ครับเนี่ยตำแหน่งเดิมทั้งนั้นครับเนี่ยตำแหน่งเดิมหมดเลยครับ ก็ลงมาครับตำแหน่งเดิมครับ อ่านี่ครับ นี่ครับ โอเฟมาตรงนี้ครับเนี่ยก็ลงมากี่ช่อง อันนี้ตีแถมได้นะ ตัวไหนตีแถมได้เราก็ตีไปครับอ่าตัวไหนเราตีแถมได้เราก็ตีไปแล้วก็เหมือนเดิมครับลงมาลงมารอครับ อ่าหมดแล้วครับ ตีคว้าเขาก็จะลงมาอีกครับอ่านี่ ก็สวนไปอีกรอบครับ ก็สวดมนต์ครับให้มันโดนนะเออ เพราะมันตีไม่ค่อยตีกันไม่ค่อยโดนนะครับผมจะบอกให้ครับ อ่าโอเคครับยังโดนอยู่นะ ยังโดนให้ผมอยู่นะครับ อ่าก็ตีอีกครับ อย่าไปแหย่มครับตีอีกครับ <coughs> อ่าอืม ไซโคซาคุตีไม่โดนครับอันนี้ปล่อยเจ็บนะ ปล่อยเจ็บครับเผื่อดีโอเราเก็บไว้ใช้นะอ่าปล่อยเจ็บได้อยู่ทีหนึ่งครับอ่าตีไม่โดนอีกแล้วครับอืม เยี่ยมจริงครับ เยี่ยมมากครับเกมแห่งศตวรรษครับ แม่งอ่าไม่เป็นไรครับ ทีนี้เราก็เช็คครับอ่าเนี่ย ผมผมอยากจะสาด map ให้ได้นะครับเนี่ยให้โดนจีควักด้วยเรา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 ค่อยๆเช็คนะทีละตัวอย่างเช่นไซโคซาคุครับอ่ะ ถ้าเราตีจีควักตายไหมไม่ตายนะครับเราค่อยๆเอาตัวอื่นมาลองตีดูว่าตีตายไหมนะ อ่ะ อ่ะตายครับนี่ฟรีดอมตีตายนะครับความแม่นยำอยู่ที่เก้าสิบหกนะครับเพราะฉะนั้นผมจะเอาฟรีดอมนะครับยิงเลยครับ แต่ก่อนอื่นนะก่อนจะเอาฟรีดอมยิงนะครับให้เราเช็คท่า map เขาดีๆนะเนี่ยท่า map ก็เป็นรูปกรวยใช่ไหมผมอยากจะฆ่าจีควักก่อนแล้วก็สาด map ขึ้นมาข้างบนอย่างเงี้ย สาด map ขึ้นมาข้างบนให้โดนเอ่อ ไซโคซาคุนะครับแล้วผมก็ต้องกะระยะเนี่ยหนึ่งหนึ่งสองครับนี่โดนโดนตัวบนอยู่นะอ่าผมก็เนี่ยอยู่ตรงนี้ครับตีจีควักได้ก็ตีไปเลยครับทีนึงครับ อ่าเรียบร้อยครับ จากนั้นก็ค่อยเอาฟรีดอมครับตัวนี้นะ สาเหตุนะที่ผมเอามาด้วยอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้มันสาด map เป็นลด defense นะถ้าใครไม่มีจริงๆก็ต้องก็คงต้องไปทำอ้วนเมเทโอครับอืม มาเราปรับปรับดูแล้วกันครับนี่ผมก็สาด map ครับเป็นนี่เป็นรูปกรวยไปนะ มันก็จะลด defense ให้กันให้กันดั้มแดงได้นะกันดั้มแดงมันก็จะติดสถานะลดอ่าติด debuff ครับลด defense นะอ่ะ จากนั้นนะ ดับเบิลเซต้าครับมาที่ตำแหน่งตรงนี้ครับเนี่ยตีตัวนี้ไปนะการระยะท่า map ดับเบิลเซต้าดีๆนะนี่ท่า map ก็เป็นอย่างนี้นะ เนี่ยแล้วก็เนี่ยถึงอยู่แน่นอนครับถ้าเรายืนตรงนี้ยังไงก็ตีถึงทางยังไงก็สาดถึงทางขวานะ ทำไมทำไมผมถึงต้องสาด map ใช่ไหมนี่ครับผมให้ดูครับ เห็นไหมแปดสิบห้าครับมันตีไม่โดนหรอกครับผมจะบอกให้ว่ายังไงก็ตีไม่โดนครับอ่ะ อ่า <coughs> จะติดครับมาครับ ก็ไม่มีอะไร buff damage ครับลองยิงดูยิงไปก็ตายเองครับ standby อย่างเดียวครับ โกเฟมครับมาอีกเช่นกันครับอ่ะ standby เหมือนกันนะ ไอ้พวกนี้ก็ค่อยๆกระดึบขึ้นมาครับค่อยๆกระดึบขึ้นมาเป็นภัยร้ายที่คืบคลานนะอ่ะ นี่ครับ จากนั้นนะก็เอาไซโคซาคุขึ้นมาลองยิงดูเห็นไหม ยิงไปมันก็เจ็บเองนะครับยิงไปมันก็เจ็บเองนะ คือ ผมแนะนำให้ buff หลบครับแล้วก็ buff แม่น standby ไว้นะครับเนี่ย buff แม่น standby ไว้นะอ่ะ นี่ครับ จี พี ขึ้นมาอีกครับอืม ไอ้พวกนี้ก็ขึ้นมารอครับขึ้นมารอครับเนี่ยขึ้นมารอครับเนี่ย อันนี้ก็สาดแบบไปครับสาดแบบได้นะเพราะว่าเขายิงได้สามทีนะผมก็จะสาดทิ้งไปเลยครับทีนึง อ่ะ รอ turn หน้านะครับรอ turn หน้านะ turn นี้เราปล่อยไปก่อนครับเรารอ turn หน้าครับลองตีดูเห็นไหมตายครับตียังไงก็ตายครับผมบอกให้ครับ อ่ะนี่ตีตัวซ้ายไปครับอ่ะแล้วก็รอเลยครับ อ่ะนี่เข้ามาตีประชิดนะก็นี่แปะ debuff ทุกอย่างครับ แปะให้โดนครับทุกอย่างนะอ่าแล้วก็ตีไปครับตามปกติครับ อ่าเห็นไหมมันตีไม่โดนนะครับ อ่าเข้าสู่เฟสสี่นะ turn มันเยอะนะครับแล้วก็เล่นแบบสบายๆนะครับนี่ก็ แล้วเมื่อในเมื่อเราเอาตัว map มากองกองกันแล้วครับเราก็ซัดเลยครับนี่ตัวไหนมี map เราซัดให้หมดครับ <coughs> นี่ครับโกเฟมครับนี่ ตัวไหนมีแล้วก็ซัดไปครับอย่าให้มันเหลือครับ อ่าตัวนี้สาดได้ไหมตัวนี้สาดไม่ได้แล้วนะครับ ไม่เป็นไรครับแต่เบอร์เซต้ายังสาดได้อยู่ไหมสาดได้อยู่ครับตัวไหนสาดได้แล้วก็สาดครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันตีกันไม่ค่อยโดนนะอืมมันจะเดี๋ยวมันจะไม่ผ่านนะครับ อ่าทีนี้เหลือตัวไหนอ่าเหลือตัวนี้ครับมี buff หลบครับอ่าฟรีดอมมี buff หลบเนี่ยใครมี buff หลบเงี้ยเนี่ยผมใส่คีระมามี buff หลบก็ลองเนี่ยตีดูครับเนี่ย ตายแล้วนะก็ลุ้นครับว่าจะตีกันโดนไหมอ่าโดนตายเรียบร้อยอันนี้ชั้นสิบสองนะ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับอีเวนต์กันดั้มแดงนะวิธีการเล่นนะคือวิธีการเล่นสำหรับใครที่มี ยู อาร์ ศูนย์ถึงหนึ่งดาวเนี่ยผมคิดว่านะถึงชั้นยี่สิบได้นะแต่โคตรเหนื่อยครับผมพูดตรงๆนะเดี๋ยวผมจะให้ดูนิดนึงละกันว่า ว่า status มันเท่าไหร่นะผมจะให้ดูละกันครับ ว่ามันหนักขนาดไหนครับ อ่ะ สำหรับคนที่ยังไม่ถึงชั้นยี่สิบนะ อ่ะ status นะครับ เรามาดูที่ G ควักครับ นี่เห็นไหม Mobility หมื่นเจ็ดพัน นะครับ Defense เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน นะครับ เลือดเท่าไหร่ครับเลือดแปดแสนสองพันครับ ไอ้นี่เหมือนกันครับเนี่ย พลังโจมตีห้าหมื่นสี่พัน Mobility อีกหมื่นเจ็ดพันมันตีไม่โดนนะครับ คือ unit เรามันตียังไงก็ตีไม่โดนนะผมบอกให้นะก็ประมาณนี้ละกัน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะ ก็เดี๋ยวผมจะไปไล่เล่นนี่แหละ ก็กันดั้มแดงไซโคโรโอเบรอนนะ มันมีทั้งหมด เจ็ด ตัวนะ เจ็ด วันพอดี ผมจะพยายามลงพยายามเอาให้ได้วันละ สอง ตัว คือไม่หนักจริงนะครับ โอเค ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับผม